ส้มอยู่บ่จ้อย
อืม
อืม ส้มครับ ส้มคักแต่ว่า
อย่าลืมเอาผักติ๋วมาให้แหน่เด้อ
เออแรงเลย
มันสิเฒ่า
อืมแรงเนาะ
มันหยังดอก
อืมว่าแรง ว่ามาสวยว่าสวยมากยามมันเหี่ยว ว่า
ไอ้ป๋องมาถึงแหหนาว
โอ้ยหนาวก็ดอกที่อยู่หน้ามันหนาวนอนยังนอนยากเนาะ ลมแห้งอยู่ห้อง ลมทั้งหนาว
มันหนาวใช้งานค่ะ
อืมหนาวงานขาดเนาะ ลมแห้งงานขาด พริกกำลังสิขึ้นตาลมมาพัดใบสวยเบิด ว้า กำลังฟังยอดใหม่ใบสวยใบขาดเบิดมันลมแห้ง อาจมี ต้นมันบังเนี่ย ลมแห้ง
บู เขาโจกัน อี อุไรกับ โจกัน
อืม
มันว่าสามบาทกว่า
อืม
น้อยๆก็ได้เงินหลาย
อืม
อืมมีหัวเลยแต่ว่าอยังรุ่นไปกลนเพราะว่าใครทำคนอยู่บ่ได้
ไปก่อน
ว่าบ่รุ่นไปกลนเขาไปกลนหอดบ่มีหอดหัวเพราะว่าในมือมันเป็นโรค
สามบาทห้าสิบ
มัน
มันมาก็สามบาท
บาท
มันขึ้นรถทั้ง มันขึ้นฮอดสิบบาทอยู่
อืม
มีอยู่บนบ่มีถึงเวลาอยู่ว่าด้วย เขาเป็นโรคมันบ่มีเด้
อืม
ของเนี่ยมักจงไว้เนี่ยลำมันก็สิปลูกบ่ได้มันลวกกินหมดล่ะ ดีตัวนั้นจับบ่ตัดให้ครับมันตัดไปตายไปไปให้ของเฮา เกียบ
มันเป็นโหลกไว้
มันเป็นโรคหลายมันบ่มีหัวบัด เขาก็กลนออกยันนั่น ยันมันลงซ้ำขึ้นเขาก็กลน เพราะว่าเขาปลูก ปลูกแต่เดือน เดือนเวียดพุ่นเนาะปลูกแต่พุ่นเนาะ มือคนก็ ไอ้หมอยานี่นี่สุปีงามว้าย ตัวยอตะแยอยู่คนตัวยอตะแยอยู่
บอก
ว้ายโลกมัน ลงเนาะจ้อยยอดกูด
มันมันขุด
มันบ่ขึ้นคือสิมันบ่งามคือปีกายเด้ ก็งงยังยังอยู่ ว่ามันที่เจ้า